เฮ้ยเฮ้ยน่ารักมากเห็นไหมที่นี่เขาจะเป็นถาดเหมือนถาดคิดถึงแบบโรงเรียนเก่าของเรานะจ๊ะแล้วก็จะมีแบบเป็นของว่างจานออเดิร์ฟอันนี้คือแบบถูกมากนะราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทต่อหัวแล้วก็ refill น้ำดื่มทุกอย่างมีเอ่อขนมหวานเห็นไหมเอ่อขนมหวานแล้วก็น้ำอัดลมทุกอย่างหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทจัดเต็มตักได้เรื่อยๆอันนี้คือดาก็ไปเอาเอ่อ มีหยกแล้วก็ข้าวผัดน่ากินมากแล้วก็เนี่ยมันมีหลายแบบมากเดี๋ยวเราจะมาจัดกันแล้วนะ เดี๋ยวทำให้ดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่า เฮ้ยนี่ขอบอกเมื่อกี้แอบชิมไปชิ้นหนึ่งแล้วนะเลิศดูสิเก้าสิบเก้าบาทนะปลาดอลลี่ก็หนาๆแบบนี้เลยอันเนี้ยอันเนี้ยน่ากินมากแล้วก็เมื่อกี้ดากินหมูนุ่มไปนะแบบนุ่มมากขอบอกที่เนี้ยเลิศแล้วก็หลักๆเลยนะถ้าเรามากินหมูกระทะ คือความพิเศษของนางก็จะเป็นแบบ เสียงซ่านะแต่อันเนี้ยไม่ซ่า ไฟเบาหน่อย แต่คือหอมทุกอย่างเลิศป้าแก้ไม่ได้หิวนะแกกินไม่หยุดนะจ๊ะ บอกเลยว่าดีจริง อันนี้คือสาขาอะไรนะตลาดนานานะตรงข้ามตลาดนานาแล้วก็จะมีตรงสะพานแดงซอยแปดอันนั้นก็เลิศเหมือนกัน ที่นี่ไม่มีกุ้งแต่มีนี่ด้วยปลาหมึกปลาหมึกก็ชิ้นดีนะอืม ชิ้นใหญ่ๆนะคะ นี่เลิศๆนี่ดูหมูอันนี้หมูหมักเกาหลีเขาดูแบบ น่ากินมากขอบอก เลิศแนะนำเลยถูกมากเก้าสิบเก้าบาท อันนี้จะเป็นหมูรสเขาเรียกหมูจุ่มโจร สีใสมากสวยมากเด้งมากดูสิ อันนี้เลิศ เลิศวันนี้ดาราจะจัดให้หนักเลยให้รู้เลยว่าอร่อยแค่ไหน ไม่อย่าดาราขอกินก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ความผิดที่เราเราไม่ได้เร่งไฟเขามันก็เลยถึงไม่ซ่าไม่เดือดตอนนี้นะโอ้เต้นกับพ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 ับเลยดูเลย ดูใส่เสียงนะ อย่างนี้เลยเลิศ ดู นี่ก็แค่เอา อันนี้สามชั้นนะ โอ้ยเมื่อกี้เห็นไหมเร่งเสียงไหม เออเนี่ยแหละอือหือเนี่ย มันจะเลิศตรงเนี้ยขอบอก โอเคนะนั้นเดี๋ยวดาจะขอจัดเบาๆกับปาเต้ก่อน ลองมาดูลองมาแนะนำมันดูแบบ เลิศเก๋ๆร้านก็กว้างแล้วก็ไม่ร้อนที่สำคัญคือไม่ร้อนแล้วก็สบายของก็เลิศเลิศจริง มีพัดลมทุกมุมมีทีวีเปิดเพลงให้ทุกอย่างโอเคดาราแนะนำ ดีอาหารรสชาติดีจะให้ดูอีกทีว่าเดือดพับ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  อืม โอเคนะจ๊ะ บ๊ายบายแวะมาดูได้แวะเอ้ยแวะมาชิมกันได้นะ